ฮามาสคือใครสรุปปมขัดแย้งอิสราเอลปาเลสไตน์ เมื่อ เจ็ด ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม กลุ่มฮามาสหรือองค์กรการเมืองติดอาวุธของชาวปาเลสไตน์ได้ยิงจรวดถล่มในพื้นที่อิสราเอลตอนใต้ โดยมีรายงานผู้เสียชีวิตชาวอิสราเอลกว่า เจ็ดร้อย คน ชาวปาเลสไตน์อีก สี่ร้อย คน และมีแรงงานชาวไทยเสียชีวิตด้วยโดยฮามาสคือกลุ่มติดอาวุธชาวปาเลสไตน์ที่เคร่งศาสนาได้รับการสนับสนุนด้านเงินทุน อาวุธ และการซ้อมรบจากอิหร่าน ซึ่งจุดประสงค์การโจมตีคือฮามาสต้องการทวงคืนดินแดนปาเลสไตน์โดยเรียกร้องให้อิสราเอลคืนเขตเวสต์แบงก์ เยรูซาเล็มตะวันออก และกาซา ซึ่งสหประชาชาติมีมติให้เป็นดินแดนของปาเลสไตน์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ดแต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่อิสราเอลและองค์กรปลดปล่อยปาเลสไตน์หรือ พี แอล โอ ตกลงยกพื้นที่กาซาให้ปาเลสไตน์และแบ่งเขตเวสต์แบงก์ตามสัดส่วน แต่ชาวปาเลสไตน์ที่ถูกเอาเปรียบมานาน มองว่าข้อตกลงนี้ประนีประนอมเกินไป และหันไปสนับสนุนกลุ่มฮามาสที่แข็งกร้าวต่ออิสราเอลมากกว่ากลุ่ม พี แอล โอ ปี สองพันเจ็ด อิสราเอลปิดล้อมเขตกาซา จำกัดไฟฟ้า น้ำ อาหาร และยา กดดันประชาชนให้ต่อต้านฮามาสที่ทำให้ชีวิตยากลำบาก ปี สองพันสิบแปด Forbes จัดอันดับให้กลุ่มฮามาสเป็นกองกำลังติดอาวุธที่รวยเป็นอันดับสามของโลก มีรายได้ต่อปีอยู่ที่ เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด อิสราเอลได้ขับไล่ชาวปาเลสไตน์ออกจากเยรูซาเล็ม ทำให้เกิดการปะทะระหว่างตำรวจอิสราเอลและชาวปาเลสไตน์ที่มัสยิดอักซอ มีชาวปาเลสไตน์เสียชีวิตจำนวนมาก ต่อมากลุ่มฮามาสยิงจรวดโจมตีเมืองเทลอาวีฟในอิสราเอล เกิดการยิงโต้ตอบ การโจมตียืดเยื้อมาเป็นเวลา สิบเอ็ด วัน มีผู้เสียชีวิต สองร้อยสี่สิบ คน